สวัสดีครับ สวัสดีพี่ๆทุกท่านครับพระเครื่องบ้านๆ120 บาทนะครับมาแล้วนะครับบอยบางบัวทองพระเครื่องบ้านๆนะครับ120 บาท3องค์แค่220 บาทเท่านั้นนะครับผมเดี๋ยวบอยมีพระแถมให้ด้วยนะครับผม นะครับผม หลวงพ่อทองคำก็เอา120แล้วกันครับผม นี่ พร้อมซีลนะครับกล่องเดิมนะครับปี56นะครับ หายากอยู่นะครับพี่ๆครับหายากอยู่เพราะว่า นะครับต้องทำบุญถึงจะได้เหรียญท่านนะครับปี56นะครับนี่ สวยอยู่ครับ นี่นะครับปี56นี่ครับ120 บาทเท่านั้น มาดูพระกันต่อเลยนะครับผม เหรียญแรกครับเหรียญพระพุทธชินวรครับทรงหยดน้ำนะครับ เหมือนเหรียญเมืองทองหลวงปู่สุดเลยนะครับเหมือนกันเลยนะครับใบตัดเหมือนกันเป๊ะเลย นะครับทองแดงรมดำนะครับ ส่วนตัวผมมองว่าสวยมากครับ พี่ดูใบตัดสิครับ หลังยัน5ครับทองแดงรมดำครับสวยมากนะครับ เหมือนเหรียญเมืองทองเป๊ะเลย เมืองทองหลวงปู่สุดนะครับ เนี่ยเดี๋ยวบอกให้ดูนะ แต่เหรียญนี้หลักพันครับพันเนี่ยครับมีพันแน่ๆครับเนี่ยเหรียญนี้ นะครับ 1,000 บาทนะครับ เนี่ยเหรียญนี้ต้องมีพันนะครับเหรียญนี้ครับ120 บาทเองครับพี่ๆ ครับ ใบตัดเดียวกันเลยนะครับนี่ ครับ โอเคต่อไป อันนี้อนุสรณ์อันนี้อนุสรณ์122 ปีนะครับเนี่ย นะครับผม วัดระฆังโฆสิตารามนะครับ อันนี้นะครับหลวงปู่ดำครับอู่ทองนะครับนี่ นะครับอันนี้เหรียญภูเขาทองลงยาแดงครับ ทักข้อความบอยบางบัวทองได้นะครับ Facebook นะครับผม แคปภาพทักได้เลยนะครับผม3องค์แค่220 บาทครับองค์เดียวก็120 บาทนะครับพี่ๆครับ ส่งฟรีครับส่งฟรีทุกรายการนะครับ หลวงพ่อศรีอาลีครับ อันนี้เป็นสมเด็จพุทธาจารย์โตออกที่วัดอินทรวิหารนะครับพี่ครับ วัดอินนะครับวัดดังนะครับพี่ครับนี่หลวงพ่อโตนะครับปี42นะครับปีที่สร้าง กะไหลทองนะครับ
โอ้โหร้อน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 
นี่เป็นหลวงพ่อเหลือนะครับ องค์นี้120 บาทนะครับเป็นเหรียญทรงกลมนะครับนี่ แล้วก็จะมีอีกรุ่นหนึ่งนะครับ200 บาทนะครับเดี๋ยวนะ เนี่ยรุ่นนี้ก็จะ200 บาทนะครับ นี่พร้อมกล่องเดิมๆเลยนะครับผม อันนี้นะครับ เป็นอาจารย์จรูนตาทิพย์นะครับพี่ครับ แม่คงคาแม่โพธิ์ศพแล้วก็แม่ธรณีนะครับอุ้ยเหรียญนี้มีคุณค่ามากนะครับพี่ครับ นะครับลองดูครับลองดูครับ ต่อไปครับเหรียญหลวงพ่อน้อยนะครับ ต่อไปนะครับ เป็นเหรียญวัดคูหาสวรรค์นะครับ นี่ ผิวขึ้นลุ้งเลยนะครับพี่ครับเห็นไหมเนี่ยสวยนะครับพี่ครับ ต่อไปเป็นเหรียญพระพุทธนะครับ เบาๆ โอ้โหเหรียญนี้แบบสุดจัดครับพี่น้องพี่ๆครับ สวยมาก อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเขียนนะครับ จังหวัดชัยนาทนะครับนี่ หลวงพ่อเขียนนะครับ ในกล่องเลยนะครับ ปี39อันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับวัดช้างให้ ไม่รู้แกะยังไงครับพี่ ผมไม่เคยแกะเลย อันนี้เป็นหลวงพ่อ คำใบนะครับจังหวัดตากนะครับ เครื่องบ้านๆนะครับอันนี้เป็นรูปหล่อหลวงพ่อลีนะครับ นี่หลวงปู่จันทาครับ อันนี้ไม่ทราบว่าหลวงปู่อะไรพี่ลองดูนะครับ อันนี้หลวงปู่ศรีครับ อันนี้เป็นรูปหล่อเสด็จเตี่ยครับ สมเด็จพุทธาจารย์โตนั่งในใบโพธิ์ครับ เด็กๆแขวนได้นะครับพี่ครับ เราใช้พุทธคุณได้นะครับพี่ครับนี่ สมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับผม หลวงพ่อชิ้นครับ ด้านหลังครับเป็นหลวงพ่อดำครับ อำเภอเดิมบางนางบวชจังหวัดสุพรรณบุรีนะครับนี่ ครับต่อไปครับเป็นองค์พระศิวลีครับกับไหลทองนะครับ ทัก Facebook หาบอยได้นะครับบอยบางบัวทองนะครับเข้า Facebook แล้วก็ส่ง Messenger มานะครับ แคปภาพมาเลยนะครับ3ภาพนะครับ220 บาทเท่านั้นนะครับ3องค์นะครับผม นะครับองค์เดียวก็120 บาทเท่านั้นนะครับ อันนี้เป็นพ่อขุนรามคำแหงครับ ปี22หลักศิลาจารึก หลักที่1ก็จะลันลองดูนะครับลองดูนะครับดูให้ชอบก่อนค่อยเช่านะครับพี่ๆครับ นะครับไม่ซื้อหาไม่ว่ากันไม่เป็นไรครับเข้ามาพูดคุยทักทายแลกเปลี่ยนความรู้กันได้นะครับ ที่ลงกล้องให้ดูเราจะเห็น พื้นเหรียญนะครับ เห็นรายละเอียดต่างๆก็จะทำให้เราตัดสินใจได้ง่ายขึ้นนะครับผม อันนี้น่าจะเป็นเทียนเนี่ยเป็นเทียนนิ่มๆเนี่ยเทียนครับ เจ้าของเดิมน่าจะ เลี่ยมทองไว้นะผมว่าเนี่ยแล้วแกะทองออก เนี่ยคราบเทียนใช่ไหมพี่ว่าเนี่ย คราบเทียนอันนี้พระมหาสมชายวัดเขาสุกิมนะครับ นี่หลวงปู่อะไรเอ่ยหลวงปู่โสกัสสโปอ๋อ ขอนแก่นนะครับหลวงปู่โสกัสสโปดังอยู่นะครับ นี้นะครับลีลานะครับเม็ดขนุนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นพระสังกัจจายนะครับวัด ท่าซุงนะครับ อันนี้เป็นหลวงปู่เอี่ยมวัดสะพานสูงนะครับ เพราะท่านคล้ายก็ปิดไปแล้วนะครับพี่ครับ เด็กชินราชปิดไปแล้วสมเด็จพุทธาจารย์โตนะครับ แล้วก็จะเป็นหลวงพ่อทวดนะครับนี่เนื้อว่านนะครับ ผมก็ไม่ทราบว่าที่วัดไหนสร้างนะเดี๋ยวผมลงกล้องให้พี่ๆดูนะครับ พี่น่าจะมีความรู้อยู่นะครับกว่าผมนะผมว่า นะครับ ดูใบตัดดูนะครับ เดี๋ยวบอกให้ดูด้านหลัง วัด อะไรเนี่ยครับ พุทธาราม รู้จักไหมครับพี่ๆ อันนี้วัดห้วยมงคล โอเคครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เดี๋ยว เรามาดูพระที่ว่าจะแถมนะครับพี่ๆครับ นะครับพี่ๆอยากได้กันไหมหรือว่า ไม่เอาก็ได้นะครับหรือว่าจะเอาก็ได้นะครับบอยเต็มใจแถมให้เดี๋ยวสักครู่นะครับ มานะครับอันนี้คือพระที่ชุดที่แถมให้พี่นะ เดี๋ยวนะนี่ นะครับ อันนี้คือแถมพี่เลือกมาได้1องค์นะครับเลือกมาได้1องค์เลยนะครับ นะครับ เบอร์วางห่างกันไปไหมเนี่ย อันนี้นะครับเลือกมาได้1องค์นะครับ พี่เช่า3องค์ที่บอยรีวิวเมื่อสักครู่นี้นะครับ220 บาทแล้วก็พี่เลือกมา1องค์นะครับ ก็จะพี่ๆก็จะได้รับพระทั้งหมดนะครับ4องค์ นะครับแต่ต้องเช่าทั้งหมด3องค์นะครับถ้าพี่ๆเช่าองค์เดียวก็120 บาทนะครับถ้าเช่า3องค์นะครับก็220 บาทแล้วก็ได้ของแถมนะครับ1องค์นะครับ โอเคครับเดี๋ยวนะ สักครู่นะครับ ส่วนอนุสรณ์122 ปีนะครับสมเด็จพระระฆังองค์นี้นะครับราคากลางตอนนี้นะบอยไม่แน่ใจว่าเท่าไหร่นะครับ เห็นในหลายๆช่องนะครับน่าจะมี 400-500 ครับผมก็ลองทักมาคุยราคากันได้นะครับผม กล่องเดิมเลยนะครับนี่ครับ นะครับ อันนี้ก็จะเป็นพิมพ์เดิมนะครับแต่ว่าเป็นพิมพ์ย้อนยุคนะครับออกปี53นะครับ ออกปี53นะครับแต่สวยเหมือนกันนะครับนี่โค้ดอยู่ตรงนี้นะครับ อันนี้เอา200แล้วกันครับ นี่อู้เนื้อสวยมาก โอ้ มวลสารสวยมากครับ แกร่งมากครับ อันนี้ปี53นะครับปี53นะครับเนี่ย ใช่เหรอครับเดี๋ยวนะ ขออนุญาต ผมขอดูหน่อย อันนี้คือตาสัญลักษณ์ด้านหลังมีระฆัง นะครับสีน้ำเงินนะครับ โอ้โห สวยมากพี่ๆเดี๋ยวนะให้ดูใกล้ๆสวยมากครับปี53เหรอ ไปตัด โอ้สวยครับสวย นะครับผม สวยมาก200โอ้โห200 บาทได้ไหมเนี่ย200 บาทเหรอครับลองดู ไหวไหมครับพี่ อันนี้อนุสรณ์122 ปีครับ ผมเห็นช่องนึงอ่ะพี่ๆที่เป็นสายตรงเลยนะครับที่พี่เขาท่านมีสมเด็จเยอะมากนะครับ ท่านแจก FC ที่อะไรสักอย่างหนึ่งผมเข้าไปดูอยู่ผมก็ศึกษาสมเด็จวัดระฆัง100 ปี118 ปี อะไรอย่างเงี้ยครับดูเป็นความรู้นะครับ องค์เนี้ยท่านบอกว่าประมาณ 400-500 นี่แหละท่านแจกให้ FC ท่านนะครับถ้าเป็นราคาขายก็น่าจะประมาณนั้นนะครับผมไม่เคยขายนะครับอันนี้ก็คือ คุณยายผมให้มานะครับผมก็เห็นพี่ๆถามผมมานะครับผมก็เลยลองรีวิวให้ดูนะครับอันนี้เป็นอนุสรณ์122 ปีนะครับ ผมก็ราคาก็จะไม่แพงนะครับสู้เนี่ยครับจะมีจุดตำหนิตรงนี้นะครับ เส้นพระอาทิตย์ตรงนี้นะครับเนี่ย122 ปี ถ้าเป็นสากลก็น่าจะสุดแค่118ใช่ไหมครับ100 ปี อะไรบ้าง108 ปี118 ปีใช่ไหมครับผม 122 ปีจะไม่ค่อยแบบนิยมแบบเช่าหาแบบ แพงๆสักเท่าไหร่นะครับก็น่าจะอยู่แค่หลักร้อยเท่านั้นนะครับ ที่เหลือก็น่าจะหลายๆพันแล้วก็ขึ้นหมื่นนะครับผม100 ปีก็น่าจะหมื่นหลักหมื่นนะครับ ผมถ้า118 ปีก็น่าจะอยู่หลักพันนะครับผมอันนี้122 ปี นะครับลองดูนะครับ ถ้าสนใจอยากเช่าบูชาจริงก็ทัก Facebook หลังไมค์หาบอยได้นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นหลวงพ่อเหลือนะครับหลวงพ่อเหลือวัดสร้อยทององค์นี้ก็200 บาทนะครับ นี่พร้อมกล่องเดิมๆนะครับวัดสร้อยทองบางโพเรานี่เองนะครับพี่ โอ้สวยมากเลยนะส่องไม่เห็นเลย นี่นะครับพ่อเหลือนะครับ นี่ อันนี้เป็นพระพุทธศรีสุข นะครับผม สร้างปี64ป่ะครับผมไม่แน่ใจ663หรือ64นี่แหละ นะครับเนี่ย63รุ่นแรกนะครับ เป็นรุ่นแรกปี63นะครับ รุ่นแรกรวยพันล้านนะครับนี่ลองดู เท่าไหร่ดี200 บาทไหวไหมครับ ก็เปิดไว้อย่างนั้นแหละครับผมก็ ไม่มีราคาหรอกครับเป็นพระบ้านๆนะครับพี่ๆอยากได้ก็ลองต่อรองได้ครับสบายมากครับผมก็ตั้ง ไว้อย่างนั้นนะครับบางทีเราตั้งไว้บางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องขายราคานั้นเสมอไปนะครับพี่ๆครับแล้วก็ต่อรองให้พี่ๆเราได้นะครับแบ่งปันได้เสมออยู่แล้วพูดง่ายๆบอกพูดคุยง่ายอยู่แล้วคำเดียวนะครับผม โอเคครับ EP นี้ไปฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับเฮงๆรวยๆปังๆครับสวัสดีครับรวยๆครับ